สวัสดีครับ วันนี้พาชมลิเกบ้านบารมีครับ มาชมการแสดงของนุ่นเนตรชนกและกนุครับ น่ารักครับ
ของทานตะวันและทานตะเว่ ในชุดสีแดงขวามือของท่านผู้ชมครับพระเอกเด่นรักดาราพร นางเอกน้องแพรวขวัญกมล ฝั่งซ้ายครับยอดยุทธอยู่ยั่งยืนน้องโยโยชนะชัยและน้องพีชศักดินา
ส่งเสียงชี้แจงฟังเสียงให้แจ้งประจักษ์วันนี้แสดงตามรัก คือใจ
แน่
อินทรนาถไม่ว่าชาติไหนๆจะรักเธอไม่ได้แน่แน่ว
คิดแย่งเมียเขา เขาเคลียคอไอ้ดาวร้ายหัวหมอใจมา โอ้โห
ทำไม
ไอ้สามตัวร้าย กูหมายมาล่าความตายมาหามึงแล้ว
ทรนาถประกาศตั้งนารักอินทุ ราชาชาติโท ไม่ขอรักใคร อื่นไหนเป็นคู่ รักผัว เขาคู่ไม่แผ่ว
ทำไมตอบรักเฮ้ยกูทักดาบรอเพื่อจะ ตัดคอให้ขาดหากคิดแข่งข้อเฮ้ย
โทษด้วย
คอมันขาดจะได้เลิกปากจัดเสียงแจ๋ว
จะเป็นกองหนุนแทงให้คุณเลยหนอหมดทางหัวล่อเลิงล่า จะฉีกจะฉะไออินทราชาเพราะกูคือจอมบ้า บ้องแบว
อันนี้กูเปรียบดังเสือ อยู่เหนือทุกสิ่ง
งั้นกูก็เป็นสิ่งนักสู้
งั้นกูเปรียบไอ้เค วายเร่มาคู
กูก็ไอโขงคู่ไม่แคล้ว
ถ้ากูเป็นกฤษดาพระเอกโอปาคิวดก
กูคือนุ่นเนตรชนกนี่นา
ให้ถ้ากูหนุ่มฟอหล่อเหมือนรุ่งฟ้า
กูเป็นตรีชดา ตาแป๋ว
ถ้าเธอชายชูช่อกูคือพ่อศักดิ์ชัย
งั้นกูคือ พิสมัย หน้าแมว แมวแก่ทั้งนั้นเลยสภาพแก่
ขอบคุณครับ โอ้แมว หมา
เหี่ยวหมดแล้วน่ะหนัง
ปากดี ดวงจะตายรู้หรือเปล่า
โอ้ เฮ้
ระวังตัวด้วยนะเพคะเสด็จพี่
เกมสิง ความ เขามีแต่บุกชิงแผ่นดิน มีเจ้าทั้งสามคน หมายใจ คิดบุกชิงพระมเหสีข้าอินทรานา เกมนี้ ข้าคิดว่าไม่เหมาะกับสมกับเป็นลูกผู้ชาย
อินทราชา ข้าจะบอกให้เจ้าได้ยินอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีข้ายังรักในตัวอินทรนาถถ้าชาตินี้ข้าไม่ได้นะ ใครก็ต้องไม่ได้พวกเรา
ระวังตัวด้วยนะเพคะเจ้าพี่
ขอบคุณนะครับที่มอบรางวัลน้ำใจกับน้องแพรวนะครับเมื่อวานนี้ นะครับตรงกับวันเกิดของน้องแพรวด้วยนะครับ อ้าวเฮ้
ช่วยด้วย
ท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวนี้แผ่นดินของทานตะวัน อินทราชาอินทรานาถครับตั้งแต่ประสานสร้างเสร็จครับ หัวไปทางเมียไปทางครับตอนนี้ อินทรานาถดูเล็กอุ้งมือมาแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวเฮ้ อ๋อ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆครับแต่หัวใจสู้ หัวใจนักสู้ครับท่านผู้ชม อีกทางหนึ่งของอินทราชาครับ
ข้าขอร้องเถอะ ข้าไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแบบนี้ เมียข้ามีลูกมีผัวแล้ว ตัดใจซะเถอะ
พบแล้ว ท่านผู้ชมครับฉากนี้เพื่อไม่ให้เป็นการล่าช้าและเสียเวลาครับพบกับพระเอกที่คุณรอคอย พบกับพระเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ครับผู้สร้างสรรค์มาโดยตลอดพระเอกรุ่งฟ้าบารมี คนนี้ครับพระเอกน้องเฟิร์สเพชรนที พระเอกตัวน้อยแห่งบ้านบารมีครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพระเอกรุ่งฟ้าหน่อยครับ โอ้โห